ถ้าคุณเมินเฉยจะไปไหนนะก็คงไม่รู้เพราะผมรักคุณจัง ในอารมณ์ ที่อารมณ์หวัง วันดีคืนดีเราจะได้แต่งงานที่รอทำไมใหญ่ไม่ตอบคำว่าผมคนใจร้อนนอนจะดุงไว้วัน กลัวใครมาทิ้งผมคงจริงจะรักใครมาทิ้งเธอนั้นผมยิงเธอตายทันทีถ้าคุณบอกผมด้วยคำว่ารักก็คงสุขนักผมไม่พักรอรี ไปสู่คอแต่มันทันที วันดีคืนดีเราจะได้แต่งงานนี้
คงจะได้แต่งงา น
เอ๊ะเรา ถ้า จะต่ำลงนะอย่าไปต่ำลงนะ ถ้าคุณบอกผมด้วยคำว่ารัก คงสุขนักเพราะผมรักคุณจังถ้าหากได้สมดังอารมณ์หวัง ก็คงโดดดังขึ้นสวรรค์ชั้นพรหมถ้าคุณเมินเฉยก็เลยไม่รู้ ควรอดสู้รักควรรู้อารมณ์ หมายความจริง อย่านิ่งมัวงก ทำเย็นอารมณ์คงจะตรง วันที่รอทำไมใหญ่ไม่ตอบคำว่าผมคนใจร้อนนอนจะดุงไว้วัน กลัวใครมาทิ้งผมผมจริงจะรักใครมาทิ้งเธอนั้นผมยิงเธอตายทันที คุณบอกผมด้วยคำว่ารัก คงสุขนักผมไม่พักรอรี ไปสู่คอและมันทันที วันดีคืนดีเราจะได้แต่งงาน
สายเสร็จแล้ว ปีหน้าเจอกันใหม่
รถสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันทร์กับพอ พี่เสื้อเป็นฟ้าพร้อมเล็บมือนางพุตาน ชบาและสร้อยทอง
เดี๋ยวกล้องระเบิด มาทายเขาจะว่าหึแหมเหมาะ เป็นช่างมี
การบุร
มือกล้องบ่มีโหบ
ีสุนขจร พระดูผู้สอนพระเพลิงงอนไก่พิกุลคงทอง
เอาลงให้เห็นไหลลงเห็นไหลลงฝูงแล้วเฮ้ย
ตามทานตะวันพระเท จะลงไปดงพวงทองบานชื่นสุขสอง พุทธชาติสะอาดแสง คงกลายเขินจืน หากความเจ็บช้ำเป็นน้ำก็คงท่วมพื้น รสชาติบาดแผลคงจืดไม่คงช่วยกลืนให้ไกลแสนไกล
ไปเลี้ยงหลานเมษาเพิ่งจะมา
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โข
แรกนี่ไปเลี้ยงลูกปีมันลูกแฝดเนาะได้ลาออก
ง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล
ได้อาจารย์สามได้ไปลาออก แล้วก็เดียวนี่
ลงลับไป
ลูกตัวนอก มีลูกแถม กำลังเกิดเหมือนกัน
โอ้ แม่ของที่ของเขาไกล เทียบยังมีเท่าน้ำใจเขาเคี้ยวเชี่ยวไหลกว่าลำโขงเอ่ย
เดิน
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงลับไป
ไหล ไหล
โอ้แม่โขงที่โค้ง
ไปไหนเพื่อนมีสี่ห้าโต๊ะเนี่ยเพื่อนพูดจะไปถ่ายตังใดละ
มีเท่าน้ำใจก็เที่ยวเที่ยวไหลกว่าลำโขง
ถ่ายซ้ำไปซ้ำมาอยู่ฮะนะอ่ะ
นี่นี่หอนี่หอนี่เหรอ
มันยังได้ขีดเลยเปิ่นๆเลย
มันนมได้กินอย่างมันนม อืม
เรียกว่าจำนวนน้อยแต่เปี่ยมด้วยคุณภาพอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ เหมือนเหมือนก็เป็นขาประจำเลยนะเนี่ยขาประจำ
ก็เนี่ยที่ว่า คนนี่ เอาแบบมันล้มเป็นอีเป็นมาแล้วคนนี่ดีกว่าเราล้มบ่มาเนี่ยเป็นอย่างอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาจะโคตรเขาจะมาให้หมดเดี๋ยวเขาจะโคตรเขาจะมาให้หมดจำเป็น
ชม เออชมดอกไม้สวนครูไรนะเจ้า ชมพระกาจำปาจำปี
เมื่อยามพี่ไปไกลบ้านรักจะรานสลาย ลา ก่อนลาแล้วการดา ห่างน้องมายังห่วง ไม่หาย กี่วัน กี่เดือนรักอย่าสลายกี่ปีรักอย่ารู้คลายอย่ารู้วันไหนจากกัน ลา ก่อนลาแล้วกันดา ห่างน้องมายังห่วงไม่หาย กี่วัน กี่เดือนรักอย่าสลายกี่ปีรักอย่ารู้ใครอย่ารู้วันไหน จากกัน
<laughs> เอาอีก เอาแฮมหนึ่ง <laughs> ยังหากินดีกว่า